ายเร็วแบบติดสปีดไม่ต้องใช้ความพยายามแค่ทำตาม 3 ข้อนี้ สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันครับวันนี้ครับผมนะครับปวดสะโพกร้าวลงขาบอกว่ากินยาก็แล้วกายภาพก็แล้วทำเป็นครั้งทำเป็น10 ครั้งซื้อหลายคอร์สไม่ดีขึ้นจัดกระดูกก็แล้วเป็นมาเป็นปี2 ปี 3 ปี 5 ปีหรือหลายปีกี่ปีก็แล้วแต่แล้วคุณรักษาแบบใช้ความพยายามมากหมอนัดต้องไปตามนัดนักกายภาพนัดต้องไปทำนวดก็ต้องไปทำนวดอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2 ครั้งเป็นอย่างนี้เป็นเดือนเป็นปีแล้วอาการไม่ดีขึ้นวันนี้ หมอซันจะมาเผยเคล็ดลับให้คุณหายปวดเร็วแบบติดสปีดโดยที่คุณไม่ต้องใช้ความพยายามขนาดนั้นดีไหมดีไหมแค่ทำตาม3ข้อนี้ เน้นอีกครั้งไลฟ์วันนี้ไม่เหมาะกับคนขยันไลฟ์วันนี้ไม่เหมาะกับคนมีเวลาเยอะไลฟ์วันนี้ไม่เหมาะกับคนต้องการผ่าตัดแต่คุณแบบเวลาน้อยอยากจะไปเที่ยวอยากมีความสุขอยากรีบหายอันนี้อาจจะเหมาะกับคุณและบอกเลยว่าเรื่องนี้ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนในก่อนในข้อหลังๆนะฮะวงเล็บนะถ้าใครเข้ามาแล้วขอหัวใจมารัวๆครับขอหัวใจมารัวๆขออนุญาตเช็คนิดนึงนะขอหัวใจมารัวๆนะ นี่ ตึ๊ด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 อ่ะ โอเคขึ้นฮะ แล้วอย่าลืมฮะใครสนใจนะฮะอย่าลืมฮะไปติดตาม สั่งจิตพิชิตความปวดได้นะฮะอย่าลืมนะฮะเข้ามาหนึ่งนะเอาเลยอ่ะชัดเสียงชัดโอเค อ๋อมันมีภาพตกไปนิดนึงใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวนะฮะขอจะปรับนิดนึงนะฮะ มา ชึบน่าจะชัดขึ้น อ่ะโอเคได้เนาะ ได้เนาะได้เนาะได้เนาะเดี๋ยวนะวันนี้มาเร็วเคมเร็วไปเร็วนะฮะมาเร็วเคมเร็วไปเร็ว เดี๋ยวนะฮะ ทำยังไงดีอันนี้ เราทำกันอย่างนี้เลยนะฮะอ่ะมาแล้วบอกเลยว่านี่เป็นเขาเรียกนะเป็นเนื้อหาบางส่วนในคอร์ส15เคล็ดลับ18เคล็ดลับสั่งจิตพิชิตความปวดครับแต่ตอนแรกนะครับหมอซันจะให้คนหายปวดไวก่อนแบบประมาณว่าฟังมันไม่ถึง10 นาทีทำตามอาการดีขึ้นโอเคไหมเวอร์หมอซันอ้าวเดี๋ยวไม่เชื่อลองคอยดูกันแล้วกันใครก็แล้วขอหัวใจรัวๆครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะนะก่อนที่หมอซันจะไปรักษาคนไข้นะสวัสดีคุณมาลีสวัสดีคุณเชสวัสดีคุณนิติสาสวัสดีคุณไอเซอร์สวัสดีคุณมาลีสวัสดีคุณรอเธอสวัสดีคุณไดเอ็มสวัสดีคุณสมพงษ์สวัสดีทุกคน วันนี้ถ้าคุณอยากได้การปวดสะโพกร้าวลงขาตั้งใจฟังดีๆนะฮะเดี๋ยวผมต้องเปิดตรงไหนนะ มาดูฮะวิธีแรกพูดตลอดพูดทุกไลฟ์พูดทุกคลิปแต่ยังไงก็ต้องพูดนะฮะแต่ใช้เวลานี้ประมาณสัก5 นาทีพอนะฮะเพื่อเป็นการเสียเวลานี่ฮะ หลายคนครับคนส่วนใหญ่เชื่อว่ากระดูกเส้นต้องรักษาปวดกระดูกเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาต้องรักษาโดยการผ่าตัดเท่านั้นหมอซันใช้วิธีการฝังเข็มร่วมกับใช้ยาแผนปัจจุบันผนวกผสมผสานกับดร.ซัน 4 in 1 ช่วยคนไข้หายปวดได้จริงมาแล้วมากกว่า 20,000 กว่าเคส โอเคไหมนะคุณไปดูรีวิวได้เลยและอันนี้เอาเป็นหลักฐานให้คุณดูเป็นน้ำจิ้มเล็กๆให้คุณได้มีกำลังใจว่ามันมีคนหายปวดเร็วจริงหายปวดไม่ต้องใช้ความพยายามจริงไม่ต้องกายภาพบ่อยๆจริงๆไม่ต้องใช้เวลานวดหลายครั้งจริงๆไม่ต้องฝังเข็มเป็นร้อยครั้งจริงๆอันนี้จริงๆนะดูปวดสะโพกร้าวลงขาดีขึ้นมากเลยค่ะเดินในก็ดูอาการดีขึ้นจากลงเล่นน้ำหนักไม่ได้ต้องมีผู้คุมตอนนี้สามารถเดินเข้าห้องน้ำได้อีกแล้วค่ะยังมีกดจากนั้นไม่ค่อยได้ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะกระดูกทับเส้นครับตอนแรกปวดเต็ม10กินยาหมอได้ยาหนึ่งอาการปวดทุเลาเหลือแค่5นะเห็นไหมฮะ ปวดสะโพกร้าวลงขากลับบ้านได้แล้วหลังจากทานยาหมอซันดีขึ้นมากค่ะแล้วก็ทานอาหารเสริมด้วยอาการหายปวดเดินทางกลับบ้านได้ที่นครศรีได้แล้วค่ะปวดสะโพกร้าวลงขาค่ะทรมานมากแค่รับการที่หมอฟังจนหมอจัดยาให้กินไม่ถึง7วันอาการปวด หายปวดหมดแล้วไม่ปวดเลยไม่ทรมานอีกแล้วขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะหลังจากกินนอนคุณหมอว่าเดินตื่นมาตอนเช้าไม่มีการปวดหลังสมมติถ้ากินยาครบ1เดือนก็น่าจะหายปวดถาวรเห็นไหมปวดหลังแล้วค่ะกินไปได้แค่3วันอาการปวดแล้วหลังจากนั้นมากิน2อาทิตย์ตอนนี้3วันอาการเขาไม่ค่อยปวดแล้วค่ะนี่นะ สุดกระดูกเส้นครับอยากรู้ว่าต้องกินยานานตลอดชีวิตหรือเปล่าไม่ต้องฮะทดลองหยุดยาหมอเลือกกระดูกเส้นมา2สัปดาห์อาการชาเจ็บปวดพวกเราก็ดีขึ้นมากแทบจะไม่มีการเจ็บชาแล้วนั่งนานก็ไม่เจ็บเห็นไหมทุกคนเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นหลักฐานแรก ปวดสะโพกขานะครับไปพบหมอเฉพาะทางกระดูกหมอทำกายภาพบำบัดหลายครั้งดูทำกายภาพบำบัดหลายครั้งอาการไม่ดีขึ้นนะเจอเพจหมอซันแจ้งอาการที่เป็นขอรับยา2อาทิตย์ทานยา2วันอาการดีขึ้นมากพรุ่งนี้ครบ1อาทิตย์อาการก็หายเป็นปกติค่ะ มีอันนึงที่ไม่ทำขึ้นมาโชว์ฮะล่าสุดมีคนไข้อยู่ที่สิงคโปร์ฮะให้หมอซันช่วยจัดยาให้เป็นฝรั่งฮะคือภรรยาเป็นคนไทยฮะจัดยาไปให้ กายภาพจัดกระดูกอะไรนะตอกเส้นเขาเรียกว่าจัดกระดูกเรียกอะไรของเขาอะไม่รู้ว่าของต่างชาติสักอย่างนะฮะแล้วก็บอกว่าไม่ดีขึ้นให้หมอซันจัดยาให้อาการก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นครับวันนี้ทุกคนมีสิทธิ์ดีขึ้นได้โอเคไหมอ๋อโทษนะฮะ ทุกคนมีสิทธิ์ดีขึ้นได้ฮะดีขึ้นได้จริงๆ ถ้าคุณทำตามที่หมอบอกโอเคไหมหลักการกินยาผมพูดหลายเป็นพันคลิปแต่ก็ต้องขอพูดต่อไปเพราะอะไรเป็นกำลังใจทุกคนนะฮะสวัสดีคุณสุชาดาสวัสดีคุณบุญถมฮะ พร้อมหายปวดไหมฮะ ถ้าพร้อมพิมพ์555มาฮะ ถ้าพร้อมพิมพ์555แล้วคุณจะได้หายปวดเหมือนคนไข้ต่างๆเหล่านี้ เห็นไหมว่าเคสนี้ทำกายภาพมาเยอะมาก คนไข้ของหมอซันที่มาหารักษาอย่างวันนี้ก็เจอคนไข้อีกหลายๆคนที่แบบไปทำกายภาพมาเยอะมากฝังเข็มมาแยะมากรักษาไม่ได้แต่วันนี้คุณสามารถหายปวดได้ไม่ต้องพยายามคืออยู่ที่บ้าน นะอยู่ที่บ้านหมอซันจัดยาให้คุณกินยาหรือไม่คุณก็ไปกินยาที่หมอซันสอนแต่หลักการกินยาหลายคนบอกว่ากินยาไม่ดีกินยาไม่ช่วยวันนี้คุณกินยาครบหรือยัง ถ้าวันนี้คุณยังกินยาไม่ครบ บอกเลยว่าไม่จบ งั้นวันนี้คุณต้องกินยาให้ครบก่อนครบมีอะไรบ้างทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับหน้าสไลด์นะฮะ นี่นะเห็นไหมทุกคนหลักฐานเยอะมากนะไปดูได้นะฮะ กลับมาเนื้อหาดีกว่าวันนี้จะไปพูดตรงนี้เร็วนี่ฮะ นี่ฮะดูฮะคุณเปรมจิตสวัสดีคุณนุชบุญถมสวัสดีคุณโอ้ยวันนี้สวัสดีครับ รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะสวัสดีพี่ปานีนะฮะไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วฮะ5 หรือ 6 ปีได้แล้วนะฮะขอบคุณมากนะฮะใครนะฮะอยากกินสเต็กที่อร่อยที่สุดนะฮะแนะนำเลยฮะสเต็กลาวฮะช่วยขายของให้ด้วยฮะสเต็กลาวนะครับขอบคุณมากๆเหมือนเขาเปิดชื่อร้านใหม่แล้วผมจำชื่อร้านภาษาอังกฤษเขาไม่ได้นะก็ดีใจนะที่พี่ปานีเข้ามาวันนี้โอ้โหดีใจมากๆสวัสดีครับสบายดีนะครับโอ้โห เป็นเคสที่ผ่าตัดไปแล้วผมรักษาเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผ่าตัดแล้วก็มีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกทรุดคุณหมอแนะนำให้ผ่าตัดอีกมาให้หมอซันฝังเข็มตั้งแต่ยุคนั้นเลยโอ้ตั้งแต่สมัยอยู่บางปะกงตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพกรีฑาแล้วนะฮะไปต่อนะฮะ กลับมาฮะขั้นตอนที่หมอซันจะสอนคือให้ครบให้ถูกให้ถึง หลายคนบอกกินยาไม่หายกินยาไม่ช่วยกินยาครบหรือยัง ครบมีอะไรบ้างอันที่1พาราไปเลยนะ2คลายกล้ามเนื้อ ทุกคนพิมพ์มาฮะให้ครบ พิมพ์มาฮะให้ครบฮะพิมพ์มาฮะ ให้ครบครับแล้วจะบอกให้ครบทุกตัวฮะถ้าพิมพ์ไม่พิมพ์ไม่บอกฮะ พิมพ์มาให้ครบครับ ไปเถอะยังไม่ทันเดี๋ยวต้องไปฝังเข็มด้วยนะฮะพารานะฮะคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะ ฮะ นะตัวนี้ที่บอกว่าต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของขาบวมได้ลงไตได้นะครับนะ อันสุดท้ายครับอย่าลืมครับยาแก้ปวด เฮ้ยมันขึ้นอ๋อมันไม่ขึ้นขอโทษ ยาแก้ปวด เส้นประสาท ขึ้นไหมอ่ะ ขึ้นไหมไม่ขึ้นมันไม่เห็นเดี๋ยวนะมันตกขอบทุกคนฮะถ้ามันตกขอบต้องบอกด้วยนะฮะพอดีว่าเอาใหม่เดี๋ยวขอเขียนใหม่ก่อน มันตกขอบ ข้างล่างเห็นไหมข้างล่างเห็นโอเค1พารา2คลายกล้ามเนื้อ3ยาแก้ปวด กลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ คุณกินตามเนี้ยคุณจะหายปวดเหมือนเมื่อกี้โอเคเนาะ4ยาแก้ปวดเส้นประสาท โอเคนะ อันนี้คือให้ครบครับ ให้ถูกคือถูกต้องและปลอดภัยและระมัดระวังเรื่องไต อะไรลงไตบ้างฮะพาราฮะถ้าคุณเป็นแบบตับอักเสบชอบกินเหล้านะฮะไม่ให้กินนะฮะ ไตฮะถ้าคุณเป็นโรคไอคนอายุเยอะฮะระมัดระวังฮะยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ซอยฮะแต่ส่วนใหญ่คนชอบกินยากลุ่มนี้นะฮะแล้วก็ลงไตโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นต้องระวังแต่ไม่ใช่ว่า20ปีกินไม่ได้กินได้ถ้า80ปีผมอาจจะไม่จ่ายยาตัวนี้ให้โอเคเนาะนะฮะถึง ปวดขนาดนี้คุณกินแค่นี้หายไหมไม่หายฮะมันต้องปรับยาให้คุณถึงครับนั่นคือแสดงว่าอะไรฮะ ขออนุญาตนะครับพอดีว่า โอเคต้องปรับยาให้มันถึงนะปวดขนาดนี้ก็ปรับยาให้มันถึงแล้วอาการคุณจะได้ดีขึ้นโอเคเนาะหลายคนบอกกินยาไม่ช่วยไม่ดีเพราะคุณกินไม่ครบหรือไม่ก็ไม่ถึงหรือไม่ก็กินยักแย่ยักเย็นกินกินหยุดหยุดอย่างเงี้ยไม่หาย แล้วคุณก็จะบอกว่ายาไม่ช่วยยาไม่ดีสวัสดีฮะสวัสดีคุณวรรณภาสวัสดีคุณเปรมจิตสวัสดีฮะจำคุณหมอได้ขึ้นใจเลยค่ะให้ครบไปถึงก็ถึงขอบคุณมากครับดีใจมากวันนี้พี่ปานีมาฟังผมด้วยโอ้สุดยอดนะฮะ ไปต่อนะฮะสเต็กลาวนะฮะขายของกันเลยทีเดียวนะฮะไปต่อ ล้าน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 คนไข้นะฮะอ่ะให้ครบให้ถูกให้ถึงแล้วคุณจะดีขึ้นเหมือนคนไข้ดังกล่าว ผมพูดหลายคลิปละ ถ้าใครต้องการคลิปฉบับเต็มนะฮะทักไปเลยนะฮะ DRSUN นะฮะสีเขียวนะฮะทักไปเลยนะฮะ DRSU นะจะมีคลิปฉบับอธิบายมัน1ชั่วโมงครึ่งอันนั้นอธิบายละเอียดมากโอเคไหมอธิบายละเอียดมากซึ่งถ้าเป็นทางแอปดำนะ TikTok นะกดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะฮะนะแล้วขอทีมงานไปตรงนี้แล้วไปศึกษาในชั่วโมงเต็ม1ชั่วโมงครึ่งประมาณ1ชั่วโมงครึ่งอันนั้นอธิบายละเอียดเลยว่ามันอะไรยังไงตัวไหนลงผลกระทบอะไรตัวไหนนะแต่ต่อไปอันนี้ โจทย์วันนี้ผมว่าอะไร เราต้องการให้คุณหายปวดเลยผมไม่ต้องการหายช้า ถ้าผมปวดผมต้องการหายเร็วอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองผมขอแบบไม่ต้องรอเป็นปีไม่ต้องใช้คำว่าคุณเคยไหมต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลา <laughs> ต้องใช้เวลามันต้องทนเจ็บหน่อยไม่ต้องทนเจ็บด้วยโอเคไม่ต้องทนเจ็บไม่ต้องใช้เวลาไม่ต้องพยายามเยอะนะวันนี้เอาแบบไม่ต้องพยายามเยอะด้วย โอเคนะเน้นอีกครั้งนะว่าถ้าสมมติคุณขยัน ชอบมากทำกายภาพ100 ครั้ง ชอบซื้อคอร์สชอบอันนี้อาจจะไม่เหมาะคุณชอบอันนี้อาจจะไม่เหมาะโอเคไหมเพราะอันนี้ผมต้องการไม่ต้องพยายาม ผมจะมาพูดในลักษณะของเชิงจิตวิญญาณครับ ไปต่อไหม ถ้าไปต่อพิมพ์เลยดีพิมพ์ไปต่อก็ได้ฮะถ้าไปต่อพิมพ์ไปต่อได้ฮะนะฮะแนะนำเพื่อนไปค่ะเขาเป็นเยอะมากพอได้ยาคุณหมอเขาบอกอาการเหมือนหายขาดเลยค่ะโอ้สุดยอดพี่ปานีโอ้โหน่ารักมากไม่ได้เจอกันตั้งนานยังน่ารักขนาดนี้ขออนุญาตบอกบุญพี่ปานีเลยนะฮะเดี๋ยวจะส่งใบไปให้นะฮะเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพกฐินนะที่วัดสุทธิวรารามนะบอกเจ้าภาพบอกทุกคนเลยได้ก็ได้นะฮะแล้ววันที่เท่าไหร่ลืมอ่ะลืมขอโทษทีมงานถ้าจำได้พิมพ์บอกให้หน่อยประมาณวีคแรกของหลังจากที่ออกพรรษานะฮะนะก็เรียนเชิญพี่ปานีด้วยนะฮะมาทำบุญร่วมกันนะโอ้น่ารักมากครับพี่ปานีโหดีฮะคนไทยจะได้หายปวดอ่ะไปต่อนะ ไปต่อนะไปต่อนะ วันนี้พี่ปานีอาจจะไม่ได้ยินเรื่องนี้ที่ไหนนะเพราะตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว วิธีที่ทำให้คุณหายปวดแบบติดสตรีทไม่ต้องพยายามอันเมื่อกี้เราพูดข้อศูนย์ไปเนาะเรื่องยานี่ผมพูดตลอดเนาะไม่ต้องพูดนะรายการก็คือทำตามนี้นะฮะถ้าคุณต้องการ one stop service หายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องกลับเป็นซ้ำทำตาม5ข้อนี้อันนี้จบกินยาครบถูกถึงฝังเข็มดรซันเฟิร์นมาลดความเสี่ยงออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงอันนี้จะหายปวดอย่างยั่งยืนและไม่ต้องกลับมาเป็นซ้ำโอเค โอเคนะ เดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องที่ผมยังไม่เคยพูด แต่หมอซันจะสอนในสิ่งที่หมอซันอาจจะไม่เคยสอนแต่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี